พา์ไลโอนะคะประกอบไปด้วยแชมพูรครีมนวดผมแลวก็แฮร์โทนิกนะคะวิธีใช้ง่ายมากๆแค่3ามขั้นตอนค่ะขั้นตอนแรกนะคะสระผมด้วยแชมพูไลโอนะคะหนจะเป็นเจลใสๆสีเขียวแบบนี้นะคะต่อไปนะคะบำรุงด้วยไลยโอรครีมนวดผมนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะไลโอเฮาทอนิกนะคะตัวนี้เนี่ยฉีดตอนผมแห้งหมาดๆฉีดได้ทั่วศีรษะหรือว่าบางบริเวณที่เราจะต้องการบำรุงเป็นพิเศษนะคะตัวนี้จะช่วยกระตุ้นการเกิดใหม่ของเส้นผมนะคะใช้ไปสักพักเนี่ยก็จะมีไรผมเล็กๆขึ้นมานะคะ่ะ คนที่มีปัญหาเรื่องเส้นผมหรือจะเป็นคุณแม่แบบชาหรือว่าคนทั่วไปก็สามารถใช้ได้นะคะลองปรับการใช้แชมพูคิีนวดแบบที่มีสารเคมีเยอะๆนะคะม่าเป็นไลโอรับรองว่าติดใจแน่นอน,นะคะ่ะกัญชัยกำเนิดพลอยไลโอกำเนิดผม